นะครับก็จะได้บำเพ็ญกุศลศพ ฌาปนกิจศพให้กับคุณแม่สอิ้งศรีจรรยาในลำดับต่อไปนะครับ
ขอโทษนะครับ
ในช่วงนั้นก็อาจจะมีการแจ้งนะครับกำหนดการนะครับให้ทุกท่านทราบอีกครั้งหนึ่งว่าทางคณะเจ้าภาพจะได้นำร่างนะครับของคุณแม่สอิ้งศรีจรรยานะครับไปฌาปนกิจศพเมื่อใดนะครับ ครับ ซึ่งตลอด การสวดพระธรรมศพนะครับทั้ง หกคืนนะครับรวมทั้งคืนนี้นะครับทางคณะเจ้าภาพนะครับก็ต้องขอกราบขอบพระคุณนะครับแขกผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านนะครับที่ ได้เสียสละเวลานะครับในการมาร่วมฟังพระสวดพระธรรมศพนะครับตลอดทุกคืนนะครับที่ผ่านมานะครับ
ปุ๋ยจับกล้องให้พี่หน่อย